ออเดอร์วันนี้จ้า ปังมาก <laughs>
ปังมากจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้พาพี่น้องมากิน เขาเอิ้นว่าหยังก้อยข้าวปุ้นพี่น้องค่ะแบบบ้านๆเฮามื้อนี้อัน ก้อยแบบแห้งๆบ่ได้ใส่น้ำปลาแดกค่ะเพราะอันกินแล้วสิได้ไปใส่มัน ก็เลยบ่ได้เตรียมคลิปหยังหลายพี่น้องค่ะมาเด้อ บ่รู้มันโฟกัสบ่ มาเลยค่ะ เมื่อวานฮ้อนลำมัน มื้อนี้ได้ไปใส่มันค่ะ อืม ส้มผัก เอา แซ่บค่ะ ใส่มัน ปีแรกที่ได้ใส่มันพี่น้องค่ะ <laughs> อืม หน้ามืดๆแน่แล้วค่ะอากาศครึ้มเพราะฝนสิตกเนี่ย อย่างจึงครึงใส่บักพริกป่น แซ่บ หาก็แพ็คครีมแล้วพี่น้องค่ะ แพ็คครีมจะส่งแล้วก็มานั่งถ่ายคลิปนะคะ อืม จีดจัด ส้มผัก อืม แซ่บ ข้าวเช้าเนี่ยพี่น้องค่ะ สงสัยสิแล้วข้าวเช้า อืมคือหมดค่ะ อืม แล้วแซ่บ พ่อกับแม่กับพี่ม่วนไปก่อนแล้วพี่น้องค่ะใส่มัน พ่อไปแต่เช้าๆพุ่นนะคะเอาสลับมื้อนี้กับพาพี่น้องมากินก้อยข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ ไปลองใส่มันเบิ่งจักมื้อก่อนพี่น้องค่ะเมื่อวานพากันฮ้อนลำมันเบิดมื้อเบิดเว้นนะคะเอาสลับมื้อนี้สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ